สวัสดีครับแฟนๆเพจ ท่องเที่ยวทั่วโลกทั่วไทยพอแล้วไม่ต้องทั่วโลกนะครับ วันนี้เรามาแวะกันที่แก่งสามชั้นนะฮะวันนี้นักท่องเที่ยว ถือว่าน้อยมากๆในสถานการณ์โควิดเช่นนี้นะครับ ทำให้การท่องเที่ยวเงียบเหงาซบเซาได้พอสมควรเลย นะครับ แต่ธรรมชาติก็ยังอุดมสมบูรณ์สวยงาม นะครับ อันนี้ที่แก่งสามชั้นนะครับนครนายก ครับน้ำท่ากำลังเลียดหน้าเล่นเลยนะครับ แต่นักท่องเที่ยวลดน้อยถอยลงไป ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดในระลอกใหม่นี้นะครับ นักท่องเที่ยวก็น้อยมากแต่ธรรมชาติยังสวยงาม มีโอกาสแวะมาเที่ยวกันนะครับผม โอเคนะครับเก็บภาพสวยๆมาฝาก